เราพาเพื่อนมาดูการตกปลาทรายนะครับ การตกปลาทรายเราต้องลงในทะเลลงมาทะเลวันนี้เลยนะครับ เบ็ดก็เป็นเบ็ดคันทุ่นมีทุ่นใช้เหยื่อกุ้งนะครับชิ้นเล็กๆตก วิถีชีวิตนะครับ นี่ครับโอ้ยโอ้ยปลาอะไรเนี่ยนี่ไม่ปลาทรายแล้ว
ไอ้กลับไปกลับ
ไปกลับไปกลับไปกลับครับโอ้โหทรายจะได้กลับสุดยอดสวยมากภาพนี้งามครับโอเค มาก่อน นะครับไม้ส่องลงไปแล้วครับ เรามาดูปลาทรายครับตกปลาทรายจะได้กลับไปตัวครับ แต่พี่ก็ได้เยอะแล้วแต่เราไม่ถ่ายเรามาถ่ายแบบสดๆตกกันสดๆ เพื่อนจะรู้ว่าตกปลาทรายเป็นยังไงบึ๊บบึ๊บ ดูทุ่นให้ดีครับนี่ครับ ทุ่นนี่คือถ้าทุ่นจมบึ๊บแสดงว่าใช่ครับ เรามาลุ้นกันครับ วิถีชีวิตตกปลาทรายแบบบ้านๆ โอ้ย เพื่อนนี่ครับไปทรายยังไง เดี๋ยวกล้อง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 นี่ไอ้ทรายตัวใหญ่มากนะครับเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด อะไรพี่ผมผมผมนี่ ขออีกทีขออีกทีนี่ครับเห็นยังไอ้ทรายครับ นี่ครับตกปลาทรายครับเนี่ยคือปลาทรายครับ กิโลแพงด้วยเดี๋ยวนี้หลายตังค์ เป็น เป็นอาหารภัตตาคารเลยนะครับ ครับเรามีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันครับอัปเดตโดยน้องเสียครับนี่ครับ พาเพื่อนดูตกปลาทราย โอเคครับ